มาดูหน่อไม้ดิ หน่อไม้โตยัง หลายวันแล้ว ไปโรงพยาบาล ไม่ได้มาดูโอ้ยุงเยอะเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาอัปเดต หน่อไม้ไร่ มันผูก มันผูกมาอัปเดตหน่อไม้ไร่เด้อ ไร่ไงละ พร้อมขุดขายละ พร้อมส่งละ หน่อไม้ไร่ เข้าไปได้ยุงนะ ไป ยุง ออกไปเร็ว เด็กๆออกไปเด็กๆยุงหลาย ยุงจะครบ ต้นกระถิน ต้นกระถิน เสียงฟ้าห้องหึ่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 ง โอ้ บุ้งไก่กินหมด ฮะ อะไร ไก่จิกกินผักบุ้งหมด ฮะ ไก่กินผักบุ้งหมดอะ เอาไปใส่มาม่าสองเตียละ
พูดภาษากลาง
เอาใส่มาม่าสองครั้งละไก่เอ้ยผักบุ้ง
อ๋อ
ดอก
วางได้แล้ว
อะไร
เดี๋ยวขึ้นไปเอาอะไรแล้ว
ขึ้นมาสิ
ก็จะให้เห็นกล้องนะ
นี่ถ่ายรูปเฉยๆ ไอ้เด็กกินอาหารเร็ว เด็กกินอาหาร
เอาขึ้นไป ขึ้นไปทางนั้นเนี่ยขึ้นไป เอ้ยเว้นหัวตรงเต้งตรงเต้งมา
อะไร ไอ้จมูกดำเหรอ จมูกดำๆเธอทำไหนมา อะไรขนม เมื่อกี้ไปเอาป้ามัด มาร้อยหนึ่ง ขนม
ไส้กรอก เติมจิ้มมาเลยนะ
อืม โอ้ยุงโอ้
โอ้อย่าเดินมานะ ยุงกัดไข้เลย อากาศเย็น ค่อยทำอะไร
อยู่เยอะ ยุงยุง ต้นอะไร